มิน พีชญาทำลุ้นลงรูปหนุ่มเจ้าของดอกกุหลาบให้ส่องชัดๆ หลังประกาศเลิกโสดก้าวข้ามเฟรนด์โซน คนแห่ซูมหลุดชื่อของพระเอกคนนี้ หลังมีเรื่องให้แฟนๆ ได้จับตามองว่านางเอกสาวมิน พีชญา ที่ตอนนี้หัวใจไม่ว่าง พอกันทีความโสด 2 ปี พร้อมลงรูปมีหนุ่มให้ดอกกุหลาบช่อโต แต่ยังไม่เปิดเผยว่าเป็นใคร แต่บอกใบ้ว่าก้าวข้ามเฟรนด์โซนจนคนเดากันสนั่น ล่าสุดสาวมินก็มีเรื่องให้แฟนๆ ได้ลุ้นกันอีกรอบ หลังออกมาเผยภาพช็อตที่หนุ่มคนดังกล่าวกำลังมอบดอกกุหลาบให้กับสาวมินพอดี แต่รูปนั้นดูไม่ชัดเลย และเห็นเพียงด้านหลังของฝ่ายชายเท่านั้น ส่วนใบหน้าก็เห็นแค่ด้านข้างที่ไม่ชัด พร้อมแคปชั่นว่ารูปชัดไหม งานนี้เล่นเอาแฟนคลับทั้งไทยอินเตอร์แห่ซูมถ่างรูปดูกันรัวๆ พร้อมเดากันสนั่นว่าหนุ่มคนนี้จะเป็นใครนะ ส่วนเพื่อนๆดาราก็เข้ามาคอมเมนต์แซวกันเป็นแถว ส่วนหนุ่มคนนี้จะใช่หวานใจคนใหม่ของสาวมินหรือเปล่า และจะเป็นใคร จะใช่คนที่เดาๆกันไหม ก็คงต้องรอลุ้นเฉลยจากเจ้าตัวแล้วล่ะค่ะ